27 เอาอันนี้ 39
อยู่มินิมาร์ทนี่มีเนาะ ของมานา ก็หมด มันก็ตามเซเว่นพุ้นล่ะนี่เนาะ
เออ นี่เด้
เออ นี่ก็มีเห็นบ่
เออ เอาอันนี้ให้ลูกเขานั่นน่ะ
เออ นี่แหละมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ร้านเพิ่นมักหลายนี่พี่น้องนี่ อันนี้ล่ะ
ถ้าก็เห็นนี่ เอาไปวางไว้ก่อนปะ
มินิมาร์ทอยู่ลาวนะมีหมดเด้พี่น้อง ร้านเซเว่น
เอาอีกอันหนึ่ง
ฮะ
เอาอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
เออ ไม่ได้ ไม่ได้
เดินไป เอาอะไร
คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่สาวเพิ่นฝากเงินมาให้ ให้ซื้อนมให้น้องมะนาว ซื้อข้าวต้มขนมให้เพิ่น
ขอให้ร่ำขอให้รวย
แล้วก็เอาเอลเซ่นำกล่องหนึ่ง มะนาวชอบกิน
เอลเซ่รสกล้วยนะ
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
เออ สีชมพู สีชมพู เพิ่นว่าสีชมพู
เอาบอกพันโอ พันโอ
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าขายแบบเขาเจ้าแยกบ่ล่ะ หรือว่าขายเป็นถุงเลย
ขายเป็นถุงแบบนี้ละ
โอ้ เอาซั่น
เอาบ่
เพื่อลูกหลานเขามาเล่นนำนี่เนาะ กินนำกัน
ของข่อยเจ้าถือมา
ยังอยู่ ยังอยู่ในกระเป๋า
ก็คือบ่เห็น
เนี่ยกระเป๋าแดง
บ่ได้ใส่จักเทื่อ
ผู้ใดเว้าพื้นข่อย รสดี
ซื้อซอยข่อยนะ คุณนายน้อยสิเฮ็ดขนมขาย ซื้อซอยข่อยแหน่เด้อ ข่อยว่าบ่ บ่ซื้อ เฮ็ดบ่แซ่บ โอ้ย ก็รอกที่อะไรเถาะเพิ่นว่าได้
คุณนายน้อยเป็นผู้ใด
อ๋อ คุณนายแฟมิลี่เด้ซะ
โอ้
เพิ่นเฮ็ดขนมขายกับนางทอง ซื้อซอยข่อยแหน่เด้อ
เฮ็ดขายอยู่ไหนเฮียนเพิ่น
ข่อยเลยบอกว่า บ่ เพิ่นเฮ็ดขนมมันแหน่เพิ่นแหละ เอาว่าบ่ดอก ย่านบ่แซ่บ โอ้ย กระดอกกระเดี่ยอะไรดอกเทื่ออะไร
<laughs> เออ ใครอยู่หม่องเฮียนลาวมันก็มีทำเลตั้งขายได้เนาะ คนไปคนมาก็ซื้อ
ใช่ละบาดนี้ พวกโค้กพวกเค้ก
อันนี้ทางหน้าเจ้า
นี่นี่
อ๋อ เอาโค้ก เออ โค้กขวดใหญ่
ใส่อันคือมันจืด
เออ ได้ยังแน่
สามสี
โอเคพี่น้อง อันนี้กระโปรงบักใหญ่ ทั้งหมดเท่าไหร่ 400 กว่าบาทพี่น้อง ไล่เป็นเงินบาทนี่ 400 กว่าเนาะ ประมาณ 400 เท่าไหร่แม่
420 30
เออ โอเคพี่น้อง เอา มีสองร้านตรงข้ามกันเลยนะ มึงรถ 10 ล้อพี่น้อง โอเค ไปเมีย เอาฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ย เหลี่ยมเลยเด้อพี่น้องข้างหลัง
ของมานาตัวนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
ฮอดแล้ว
เหลี่ยมแฮง ต้องหลบเหลี่ยมทางพี่ก่อนพี่น้อง
ได้กินนั่นลูกสาวข่อย
เอาพี่น้องมา
อันนี้อะไรของใคร
เออ ทางนี้ใครแน่เนาะพี่น้อง
อันนี้ของใครนี่
ว่ามันเหลี่ยมทั้งนอกจน
ได้ยังมีเชยนม มานากินแบบนี้เหรอ ซื้อนมให้น้องมานา เพิ่นบอกให้ซื้อนมให้หลานนะ ซื้อเอลเซ่ให้กล่องนึง เพิ่นบอก นมก็เลยพอได้เห็นแบบนี้ เพิ่นก็เลยเอาแบบนี้ ว่าเรากินแบบนี้อยู่แล้วอยู่ไทยนะ
มีเนาะ อยู่มื้อนี้มาก็มีเนาะ
ข้อยหาก็เห็นได้นี่
แพ็คเท่าไหร่ค่ะ
แพ็คละ 25
เออ บ่แพงมาเด้อ
แพ็คละ 25,000
มานามาแล้วให้เพิ่นเบิ่งแหน่
คุณแม่ก็ได้ขนม
คุณแม่ก็ได้
ได้ขนม ลูกสาวทางประจวบหาเงินมา ให้กินนมกินเนม อยากหยังก็ซื้อกิน
นี่ลูกเห็นว่าเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ นี่ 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 ไม่ ลองไม่ต้องใส่ขวดดูสิ
นั่น
ลองเจาะกล่อง
ดูดเข้ากล่อง เออ ต้องใส่ขวด
ตอนนั้นยังดูดกล่องอยู่เลย
เออ
นี่อันแบบนี้ต้องดูดกล่องนะลูกนะ เอ้า
ใช้นางหอมนางน่ะ เขาซื้อขนมมา ไอศกรีมมันยันมันละลายเลยบ่ได้ซื้อ
นางหอมเอารถไปหัวสา
ดูดกล่องลูก ดูดกล่อง
เจาะ
นี่นมอะไร
เจาะ เจาะให้ดู
ใช่ดิ
เจาะ เจาะดูดิ ไม่ต้องใส่ขวด
อยากใส่ขวดขนาดนี้พี่น้องเดี๋ยวนี้
อันนี้นะ ลุงหามากินน้ำอัดลมเด้อนี่
ลุงหามากินน้ำอัดลม
แม่มอนว่าให้ซื้อแบบนี้มาจึงได้กินหลายแล้วอะ ต้องไปซื้อแก้วเป็นแก้ว แล้วจริงๆ แล้วกินอเมซอนคนละแก้วคนละแก้ว เราเอาแบบนี้มันจะได้กินหลาย
เปลือง อันนั้นเปลืองก้อนนี่นะแม่เนาะ
แพงกว่า
กินโลด
แม่น
แบบนี้กินได้ทั้งวัน ใครอยากกินอันไหนก็กิน
ซื้อน้ำก้อนมา
เอาลูกอันนี้
เอา ลูกเอา
เอา
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
ขอบคุณพี่สาวหลายๆ เด้อ
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาลูก
ซื้อข้าวต้มขนม
บ่ได้เด้อชู บ่ได้ บ่ได้
เออ บัดอยู่กับพ่อแม่มน มื้อนั้นอยากกินน้ำ อยากกินน้ำมันเปรี้ยวนะ ดูดเลย
อยากพยศซื่อๆ ดอก
อยาก เออ
มันอยากพยศจะข่อยนี่นะ
มื้อหน้าเอาลองเบิ่งจักมื้อ บ่ให้เห็นขวด
จังว่าแม่
ลองเบิ่งดูมื้อหนึ่ง
ลองแต่อยู่นำคนอื่นน่ะได้ ถ้าอยู่กับแม่น่ะบ่ได้ ตั้งเป็นแต่กับแม่นี่
เออ
ถ้ากับคนอื่นน่ะบ่เป็นหยัง เจาะให้ก็คือดูด
คือดูดในกล่อง
บ่กล้า เอา อย่าเอาเข้าคอของเลิกติล่ะ เพิ่นสิหา เพิ่นเอาเข้า
บ่กล้ากับคนอื่นนะ
เพิ่นเอาเข้าไปเลิกนะ
กับข่อยน่ะคือเก่าพยศ
แอบแม่
อยากแอบแม่ ตั้งอยากโซ่ข่อยนี่
เห็นบ่ตะเมกแม่มันเอาไปเผาเบิดกล่องนมกล่องนมให้มันเห็นเลย มันก็ยาเท่าเดียวนี้ เบิ่งหั่น ได้เลยดิ ขึ้นไปนอนกินอยู่เทิงเด้อ ไปแล้ว
มันได้สนใจเลย เฮ้ย เด็กน้อย มันก็ต้องสนแหละแม่ ข้าวต้มขนมนี่นะ นี่นะ แม่ นี่น้ำส้มน้ำอัดลม
ฮานามินี่แซ่บเด้อ ฮานามิ
นมเลย
ฮะ พี่ช่างบ่สน
สนน้ำนม บ่สนน้ำนั่น
เขาว่าสิว่าอีหยังก่อน จำนี่ตะกี้เฮาเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย แม่ซื้อมาให้จำนี่เนี่ย
ข่อยบ่เคยได้กินแบบนี้ เออ บ่เคยได้มีปัญญา
แพงเด้ เสี่ยง
บ่เคยได้มีปัญญาซื้อแบบนี้
เอาเสี่ยงไว้พู้นแหล้ว มันธรรมดา <laughs> แม่เนาะ เออ
ลูกข่อย
เสี่ยงไว้กินหมดเลย
ดอกแนวนี้นะ บ่มีเงินซื้อ
ดอก มีปัญญา อย่าเว้าหลาย
เงินซื้อนี่ แม่หมอนก็จะกินนี่
แม่น อันนี้คือกันนี่ คันบ่แม่นยามปีใหม่ยามสงกรานต์จ้างสิได้กินอันนี้นะ
ขนมเผือก
น้ำอันนี้นะ
เขาเรียกตะโก้เผือก ตะโก้เผือก
มันแซ่บบ่แม่
ขนมตะโก้เผือก แซ่บบ่
แซ่บ
15,000 กล่องหนึ่ง
สองอันนี้
แต่ว่าเด็กน้อยอันนั้น คือนางอ้นน้อยแล้วเว้าล่ะ มันก็ฮู้คนละอย่างเด้
บักออโต้บ่อยู่เนาะ
บักออโต้มันก็ฮู้ไปแบบนึง แต่ว่ามันน่ะก็เอาไปโรงหลอกโรงเรียน ไปอยู่นำคนมันบ่ได้บัดนี้
น้ำแข็งมาบ่
เด็กน้อยของเขานะ
ได้นางหอมมาให้มันไป
น้ำแข็งเขาหมดบ่คือว่า
หังข่อยไปอยู่นำคนอื่นบัดอยู่เด้ อยู่นำคุณครูอยู่หยัง
ตามข้าวนะ ให้นางหอมมาให้มันไปซื้อ
มันต้องมีน้ำแข็งกินกับ มันจังแซ่บ มันจังบ่รสจัดแฮงอะนะ เฮาบ่ลืมซื้อน้ำแข็ง
มาได้ว่าสิซื้อขนมมาฝากมัน
เดี๋ยวก็ได้เมียบัดสิอาบน้ำ บัดสิเบิ่งโทรทัศน์ไปจ่อยจัดเด้เนาะแม่เนาะ เด็กน้อยนะ
สร้างมันเลย มันน่ะกองอีหลีอยู่
ก็สากรถจนเต็มหมดแล้ว
เก็บไปกินเฮาเนี่ย
แซ่บ
ลุงเปิ้ลลงมา ลุงหำมา มากิน
เจ้าได้ไปซื้อน้ำแข็ง
ยามเขามาก็ยังกินหมู่นางหอม
มาลุงเบิ้ลเอา แบบนี้นะกินได้หลายอีแม่ว่ะ
ซื้อนี่แหละมากิน จะไปซื้ออันคนละ
แม่เทแต่น้ำเขียวพอนะ เขาอยากกินแต่น้ำเขียว
มันบ่เย็น
เออ จับผมก่อนเนี่ยนาง เออ
มีแฮงไหม
เออ
กินแล้วก็มีแฮง น้ำอัดลม
ซื้อในไซมินิมาร์ทนี่บ่
มินิมาร์ทนี่แหละ
บ้านปุ่น
บ้านปุ่น
ทางแบง
ไอ้นางเหรียญนี่ทั้งลูกข่อยนี่แนวใดก็เลือก
ทางแบงมันถูกไหม
<laughs> มนรีวิวของมาหน้าเนี่ย
มินิมาร์ทในบ้านนี่ยังแพง
เอาอันนึงนั่นดิ เอาให้พี่น้องมึงดูขนมเพิ่น
มินิมาร์ทนี่ถือว่าถูกเลยแหละ
นี่เด้ขนมเพิ่นพี่น้อง
ถ้าเข้าเซเว่นนี่
ไปไหนว่าข่อยให้ข่อยแกะบ่ ข่อยว่า
เออ
บ่ต้องเลย บ่ต้องให้กินเลย
ไม่ข่อยแกะ ข่อยว่าบ่กิน
อาทิตย์หนึ่งให้กินเทื่อหนึ่งก็พอแล้วมาม่านะ มันอยากบ่ต้องให้มันกิน
โอ้ย มีแฮง
มาม่ายาย บ่ ข่อยว่าบ่ต้องกิน ข่อยว่า
เออ
มาแม่มาอิง ข่อยบ่ ข่อยว่า
เออ
บ่แกะ ข่อยว่าบ่กิน ข่อยว่า
เออ
เฉยเด้อบัด
เพิ่นก็บ่ปาก
ก็บ่ปาก
โอ้ นั่นทีแหละมาซอบ่พอว่าน่ะ กันมาม่ามา
พ่อกับแม่มันสิไปได้ ฮ้องกีกะกีกะ
บ่ปากได้ เขาว่าบ่กินแล้วก็บ่ปากเฉยอยู่
พอมาเก่งกับข่อยนะ เก่งเก่งนะ กับพ่อมันก็ยังบ่ปานใดนะ กับข่อยนี่เก่งขนาด
เก่ง ฮ้องใส่กิ๊กกี้
ฮ้องใส่โพดนะกา โอ้
กระโดดถีบมื้อนั้น
กระโดดเลยได้ไหม
มื้อนั้นกระโดดถีบน้องมนต์
กระโดดถีบข่อย
เออ แม่มันก็ฟาดเอาบาดเนี่ย บ่ให้เฮ็ดเด้อ
เออ เป็นอะไรบาด
แฮงเล่นน้ำแฮงขึ้นเนาะ
บ่ได้ย้านจักดี ย้านแม่
แม่ได้กับแม่
แอบแม่
กับยายนี่บ่ แม่บ่เคย ยายบ่เคยให้เพิ่นจักเทื่อใดแต่ว่าคือบ่เห็นเพิ่นดื้อกับนั่นเลย
เออ บ่กล้า
บ่กล้า
แต่ก็อีแม่นี่ถือว่าแบบกับความคิดของเพิ่นก็ยังคันได้แบบ
คือกัน บ่กล้า
100 เปอร์เซ็นต์
ถ้าอยู่กับพ่อมันสองคนก็ฮู้
บ่ บ่ต้องแกะ บ่ต้องกินแล้ว เขาบอกว่าบ่ต้องกินแล้ว
อยู่กับแม่จักเป็นอะไร แม่ตามใจ
กิน
เออ มีส่วน
มีส่วน เพราะว่าแม่บ่เคย มีส่วน แม่น้อยนักจังสิตีอีหลี เออ
เอาพี่น้อง
ได้ส่ำหนึ่งข้อยก็บ่ได้ตีนะ
อันนี้ก็จะบอกอย่างเป็นทางการก็คือว่า
ฟังดู
ไผมีเหล็กมี
ไผมีเหล็ก ไผมีเหล็ก
โทรศัพท์ห้าง
อ๋อ เอา ซุมื้อนี้อยู่ลาวก็มีคนมาแลกโทรศัพท์ห้างคือกันบ่ อ๋อ อยู่ทางไทยเขาเจ้าเฮ็ดงานแบบนี้หลายเด้ แต่มาหา
แลกซ้ำ
แม่มาแลกโทรศัพท์ห้าง เอาพี่น้อง เอาเว้าเป็นมันเป็นเหมาะ บัดนี้ก็ขอบคุณเอื้อยเฮาอยู่ ผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ ผู้เพิ่นอยู่ภาคใต้พุ้นล่ะพี่น้อง แม่น
เลี้ยงใน
เลี้ยงน้ำเลี้ยงใน
กินได้เนี่ย
ครับ
นี่ของแซ่บ
โอนมาให้ เด็กน้อยบอกให้ถ่าก็บ่ถ่า เขาว่าเมียก่อน เขาเลยบ่ได้กินซ้ำนะแม่เนาะ
โอ้ย เจ้าน้องเขาก็มา
กินเลยก็มา ไปสากรถ เอารถมาสาก
เออ นางหอมมาละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลูกข่อยก็ได้กินนม ที่แรก
ลงมาแล้วบัดนี้
เออ ที่แรกน้องมนต์ว่าบ่มีที่อันนี้เนาะ บ่ค่อยได้เห็นเนาะ ไปร้านอันนี้มันมีพี่น้อง เอาสี่กินแล้วกินลาพี่น้องพอดีเลย สี่กันไหน
โอเค บาย
ครับ เออ จ้า